คุณผู้ชมครับและตอนนี้อยู่กับเชฟที่เรียกได้ว่าเป็นเชฟที่ได้รับมาตรฐานจากยามาซากิครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมนายสุรวัฒน์จันทร์กระจ่างแจ้งครับ
ชื่อเล่นว่า
ชื่อบอลครับ
เราทำยังไงถึงได้มาทำงานที่นี่ครับบอลครับ
มาสมัครที่ SPCD ครับ
ตอนที่เราอบรมที่ APCD จัดเนี่ยมีหลายตำแหน่งมากทำไมเราถึงเลือกที่จะทำขนมครับ
เคยเรีย
เรียนทำขนม
นปวชมาก่อน
อ๋อหลังจากที่เราอบรมตามหลักสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไมถึงได้ไปทำที่ยามาซากิ
ก็ทาง APCD คัดเลือกมา
APCD คัดเลือกแล้วเราก็ได้ไปอยู่ที่
สาขาเซ็นทรัลพระราม 9
เซ็นทรัลพระราม 9 ถ้าเกิดว่าคนที่เป็น FC ของยามาซากิอยากกินไปที่ชั้นไหนครับ
ชั้น B ครับ
ชั้น B นะและที่สำคัญนอกจากเราจะอบรมมาแล้วผ่านการฝึกอบรมมาแล้วมีหลายคนมากที่ฝึกอบรมมาแต่พอปฏิบัติงานจริงรู้มาว่าการปั้นขนมของเราเนี่ยได้มาตรฐานของยามาซากิเลยทำไมถึงเก่งขนาดนั้นนะทำไงอะครับ
ก็มีพี่ในร้านเขาช่วยบอก แล้วก็สอน
ครับโหจริงๆเราต้องเก่งเองด้วยแหละพี่คนอื่นเขาก็สอนเหมือนกันแหละแต่ว่าเราอะได้มาตรฐานยามาซากิเลยก็เป็นที่ชื่นชมของผู้บริหารเลยนะว่าเฮ้ยเราทำงานได้ดีแล้วได้ตามมาตรฐานได้คุณภาพ ดีใจไหมครับดีใจไหมฮะ
ดีใจอ่ะ
ครับพูดถึงน้องบอลนะฮะน้องบอลเป็นคนที่มีพัฒนาการแล้วก็มี ทักษะในการจดจำ สิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆที่ ผู้สอนได้สอนน้องบอลมาตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นทักษะของน้องบอลตรงนี้ครับ เขาจะมีความจำในรูปแบบของมาตรฐานรสชาติ standard ของยามาซากิได้ก็ถือว่าเป็นขนมที่มีมาตรฐานเหมือนกันทุกวันครับ
บอกอะไรถึงน้องๆที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะทำงาน
ไปสมัครที่ APCD
ครับผม
ถ้าสนใจก็เกี่ยวกับงานในครัวกับฝ่ายขายก็ ลองมาสมัครกันได้
ครับก็คือเริ่มจากให้น้องๆมาสมัครก่อนแล้วก็ไปสู่กระบวนการการฝึกอบรมแล้วเราก็มาสามารถทำงานจริงได้พอเราทำงานแล้วเรามีรายได้ดีใจไหมครับ เราเอารายได้ส่วนนี้ไปทำอะไรบ้างเงินที่เราได้มา
ก็ให้พ่อให้แม่ส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาใช้เองด้วย
ครับ ครับจากการพูดคุยนะครับเราก็จะเห็นว่าความพยายามความอดทนความตั้งใจนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนพิการทุกประเภทเลยนะครับที่ตอนนี้กำลังหางานสามารถสมัครและทำตามน้องได้เลยเพราะว่านอกจากเป็นการฝึกพัฒนาทักษะของตนเองแล้วยังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพที่สำคัญนะครับสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วยนะครับ